สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับใบเฟิร์นเกมมิ่งนะคะ คือเฟิร์นจะมาแนะนำสมุดอาคิดที่ มันจำเป็นต้องทำเนาะ เราจะได้อาคิดทั้งหมดหนึ่งแสนซึ่ง ตอนนี้เฟิร์นมีอยู่เจ็ดหมื่น เราต้องไปทำ เพิ่มอีกค่ะ นี่นะคะหนังสือเล่มแรก แท่นบูชาอาคิด อยู่ตรงนี้เลย ที่หมู่บ้านเวเรียค่ะ กดขึ้นมาปึ๊บ แท่นบูชาค่ะตรงอยู่ตรงอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนหน้าที่สอง ถวายผลไม้ก็คือผลไม้ธรรมชาติ แล้วก็เนื้อหมีสามสิบ ผลไม้ ธรรมชาติสิบ ข้าวสาลีหนึ่งร้อยสามารถซื้อได้ในตลาด เลยค่ะ ในตลาด เดี๋ยวไปดูกัน นี่เลยพิมพ์หา
There are lots of things that can be bought with money, but wouldn't a nice hot supper be true happiness?
นี่ผลไม้ธรรมชาตินะคะ ซื้อไปสิบอัน เนื้อหมี สามสิบอัน แล้วก็ข้าวสาลี ข้าวสาลีอันนี้นะคะ หนึ่งร้อยอันค่ะ มีขายอยู่ อืม แล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิมเลย ตรง แท่นบูชาคิด ที่ ตรงนี้ ต่อไปหน้าที่สามนะคะ หน้าที่สาม อันตรงนี้นะคะ ถ้ำ ชายฝั่งเวเรียก็คืออยู่ตรง ตรงนี้ นี่ชายฝั่งเวเรียติ๊กไปแบบนี้ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวไม่เห็นภาพกันเนาะ เดี๋ยวเปิดไปให้ดูเลย
Here, here. Yeah, yeah. Here, here. Hmm.
อ่า มาถึงถ้ำแล้ว เข้าไปดู เข้าไปกันเลยนะคะ มันก็จะอยู่ในนี้ นี่อยู่ประมาณนี้ ถ้าเฟิร์นจำไม่ผิดนะ มันจะมีแสงสีฟ้าๆอยู่อะ เออ ในถ้ำ ต่อไป หน้าที่สี่นะคะ ก็คือ ปราสาท คอนเนาะ เราจะได้อากิตมา พันหนึ่ง ไป ไปกันเลย
I'm on a watch for pirates.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Here, here.
อ่า มาถึงแล้วนะคะ ปราสาทคอน เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน จอดม้าไว้ข้างนอกนะคะ เพื่อ นั่นแหละ เดี๋ยวม้าตาย นี่วิ่งตามเฟิร์นมาแบบนี้เลย ตามทางนี้ แล้วก็ทางนี้ วิ่งมา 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 ปึ๊บ จึ๊บ นี่ค่ะ เราต้องขึ้นไปบันไดนี้ ปีน ปีนมันขึ้นไปเลย ปีนมันขึ้นไป อยู่แถวบริเวณนี้นะคะ มันจะเป็นแสงสีฟ้าๆอยู่ ซึ่งเฟิร์นก็เก็บไปแล้วนะ ไปต่อไปหน้าที่หนึ่ง หน้าที่หนึ่งเราจะได้ห้าพันนะคะ ส่วนหน้าที่สองเราก็จะได้ห้าพัน หน้าที่สามเราก็ได้ห้าพัน และหน้าที่สี่เราจะได้พันหนึ่งค่ะ อ่า แล้วก็หน้าสุดท้ายนะ เราจะไปหาอลูตินกับเอเดนกัน ไป ไปกันเลย
Yeah, yeah. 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 Hmm.
นี่นี่นะคะอารุตินเราก็มาถึงแล้วเนาะเราเราจะได้ชิ้นส่วนทั้งหมด มาแล้วก็มายื่นให้อารุตินเลยมันก็จะ
Uno and Clef
ขึ้น
have told me all I need to know of Red Nose
ให้เรา สนทนา พอมาหาอารุติน ที่เวเลียเสร็จปุ๊บ
tearing through the dark.
เราก็ต้องไปหา เอดันที่ ห้องหินโบราณไปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
ส่วนเอรันนะคะ จะอยู่ข้างในถ้ำนี้ เอ้ย อยู่ในห้องหินโบราณค่ะ ตามเฟิร์นมาเลย นี่นะคะ เอรันคือผู้ชายคนนี้ เห็นปะ นี่ เราก็กด มันก็จะขึ้นตัวให้สนทนา เราก็สนทนากับเขาค่ะ พอสนทนาเสร็จปุ๊บ หน้าสุดท้ายเราก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เราจะก็จะได้จำนวนใบดอกมานะ แล้วก็เราก็จะมีทั้งหมด อาทิตย์ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าด้วยกันค่ะตอนนี้ ถ้าทำ เล่มที่หนึ่ง เสร็จนะคะ และ และส่วนในเล่มที่สองนะคะ ก็คือการที่เราจะไปตีมอนในที่ต่างๆนะ สำหรับอากิตนะคะ ที่เฟิร์นมีอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ก็เพราะว่า อันเนี้ยเป็น ไอ ดี รองของเฟิร์น หรือ ไอ ดี เด็กนั่นเองค่ะ เฟิร์นทำขึ้นมาเพื่อ ผู้เล่นใหม่นะคะ ขอบคุณ ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ